วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการคำนวณผนังอิฐบล็อกนะคะ ว่าผนังอิฐบล็อกมีวิธีการคำนวณอย่างไร แล้วก็มีคำถามเกี่ยวกับเอ่อถ้าเกิดเรามีประตูอยู่ในผนังนั้น เราจะหักจำนวนก้อนออกกี่ก้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกัน งั้นอย่างแรกเรามาคำนวณผนังอิฐบล็อกธรรมดากันก่อน เราต้องหาจำนวนตารางเมตรของสองอย่างนะคะ คือจำนวนตารางเมตรของผนังกับจำนวนตารางเมตรของอิฐ แล้วเอามาหารกัน มันก็จะได้จำนวนก้อนที่ลูกค้าจะใช้ค่ะ อย่างเช่น สมมติเรามีผนังกว้าง สี่ เมตร สูง สี่ เมตรนะคะ กว้าง สี่ เมตร สูง สี่ เมตร เราก็หาตารางเมตรก่อนเนาะ ก็เอา สี่คูณสี่ ได้เลย เพราะมันเป็นหน่วยเมตรอยู่แล้ว สิบหก ตารางเมตร แล้วอิฐบล็อกอะค่ะ อย่างที่ร้านตอนนี้ที่มีขายเนาะ อิฐบล็อกก็จะขนาดยาว สี่สิบ กว้าง ยี่สิบ หนา เจ็ด เซน ความหนาเราจะไม่คิดอยู่แล้วเนาะ เพราะเราใช้ด้านกว้างกับแค่ด้านยาวเท่านั้น ในที่นี้เราก็ต้องแปลงหน่วยก่อนนะคะ จาก สี่สิบ เซนก็คือ ศูนย์จุดสี่ ความยาวคือ ศูนย์จุดสอง แล้วก็เอา ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสอง ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด ตารางเมตร แสดงว่า หนึ่งก้อนอะปูได้ ศูนย์จุดศูนย์แปด ตารางเมตร เพราะฉะนั้นในที่นี้เราต้องใช้ทั้งหมด สิบหก ตารางเมตรใช่ไหม เอา สิบหก หาร ศูนย์จุดศูนย์แปด สิบหก หาร ศูนย์จุดศูนย์แปด เท่ากับ สองร้อย แสดงว่าผนังเนี้ยเราต้องใช้ทั้งหมด สองร้อย ก้อนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมีลูกค้าถามมาต่อว่าสมมติในผนังเนี้ยมันมีประตูอยู่ด้วย เราจะต้องหักออกจำนวนกี่ก้อน ทีนี้วิธีการคิดก็ง่ายมากๆ พื้นที่ประตูอ่ะปกติมันก็มีหลายขนาดแต่ขนาดมาตรฐานก็คืออยู่ที่ แปดสิบสอง เมตร ปาล์มก็จะใช้ แปดสิบสอง เมตรในการหาเนาะ แปดสิบสอง เมตรก็ต้องแปลงหน่วยก่อนเป็น ศูนย์จุดแปด คูณกับ สอง เท่ากับ ศูนย์จุดแปด คูณ สอง เท่ากับ หนึ่งจุดหก ตารางเมตร นำ หนึ่งจุดหก ตารางเมตรเนี้ยเอาไปหักจากพื้นที่ผนังทั้งหมด ก็แสดงว่าต้องเอา สิบหก มาหักกับ หนึ่งจุดหก เท่ากับ สิบสี่จุดสี่ แสดงว่าเราต้องก่อผนังจริงๆ แค่ สิบสี่จุดสี่ ตารางเมตร เพราะฉะนั้นเอา สิบ พื้นที่ สิบสี่จุดสี่ ตารางเมตรเนี้ยหาร ศูนย์จุดศูนย์แปด ได้เลย ก็จะเท่ากับแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก้อน ถ้าเกิดเป็นผนังปกติทั่วไปก่อเต็มก็จะใช้ สองร้อย ก้อน แต่ถ้าเกิดผนังที่มีประตูด้วย เราก็หาก้อนที่ประตูออก ก็จะเหลือแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก้อนนะคะ ถ้าเกิดไม่เข้าใจยังไงลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้ล่างเนาะ หรือมีคอมเมนต์อะไรอีกทิ้งไว้ด้านล่างเลยนะคะ อยากรู้เรื่องการคำนวณอะไรอีกเดี๋ยวมานั่งอธิบายให้ฟังใหม่เนาะ